Chapter 1 มาริสา มาริซ่า กำลังโหลดอยู่นะครับ เจตัวเอง
มีเรื่องเล่ามากมาย เกี่ยวกับวิญญาณในโรงพยาบาลแห่งนี้
ครับ
จนที่สุด
อืม
โรงพยาบาลก็ได้ปิดปรับปรุงไป
อ่าฮะ
แต่ก็ยังมีเรื่องประหลาด
โรงพยาบาลนภาวันเนี่ยเหรอ
เกิดขึ้นให้เห็นจากคำบอกเล่าของคนที่ผ่านไปที่นั่น
อืม
ว่าได้เห็นเงาลึกลับ หรือแม้กระทั่งเสียงร้องโหยหวน
อือฮึ
บางก็ว่าเป็นเพียงแหล่งมั่วสุมของพวกวัยรุ่น นั่นคือสิ่งที่ฉันรู้
อืม
ฉันเห็น ARAYA ครั้งสุดท้ายในโรงพยาบาลแห่งนั้น
อืม
ในวันที่เธอหายตัวไปอย่างลึกลับ
ตายแล้วไง ไอ้ผีเมื่อกี้แหละ ไปถามคนไข้คนนั้นดิ
แต่แล้วคืนหนึ่ง ฉันก็ได้รับข้อความประหลาดจาก ARAYA เขียนไว้สั้นๆว่า
โอ้โห ลงหน้า
อยู่ที่โรงพยาบาล
หล่อเสือเปล่า
นั่นเป็นเหตุให้ฉันต้องมาที่นี่ คืนนี้
มาทำไมวะ คือไม่คิดว่าเป็นมิจฉาชีพอะไรบ้างเหรอเฮ้ย บอกว่าอยู่โรงพยาบาลร้างอย่างเงี้ย อย่ามืด โรงพยาบาลนภาวัน โอ้ดูสภาพโรงพยาบาล เป็นมึงมึงอยากเข้าไปเหรอวะ นี่เขตก่อสร้างห้ามเข้า ยังจะเข้าไป
บรรยากาศที่นี่เปลี่ยนไปมากจริงๆ ตั้งแต่เกิดคดีตอนนั้นสินะ ถึงได้ร้างขนาดเนี้ย
คดีอะไร พยายามไปเป็นเพื่อนหนูหน่อยดิ โอ้ยามหลับตัวแข็งทื่อเชียว เออไม่ไปเรื่องของมึงไป หาทางเข้าโรงพยาบาล อันนี้รั้ว มีแต่รั้ว โอ้ตรงนั้นมีทางให้ปีนว่ะ อันตรายเขตก่อสร้างห้ามเข้า กฎมีไว้แหกครับ ปีนกำแพงก็ไม่ได้ อ๋อ มาทางนี้เอา วิ่งเลยครับ วิ่งเลยครับ เกมเร็ว เกมเร็ว จ้าเอ๋ มีอะไรแอบซ่อน เอ้า ดูไม่ได้อีก วู้ เอาไม้ออก เอาตรงคลานลอดอีก โอ้ แมลงสาบ โอ้ โคตรมืดเลย เปิดไฟฉายไม่ได้เหรอวะ นี่ไง กด F เปิดไฟฉาย ไฟฉายมือถือซะด้วย อะไรเนี่ยม้าลาย
นี่มันศาลอะไรเนี่ย
มีเชิงเทียน ศาลพระภูมิไงศาลเจ้าที่ไง ม้าลายเต็มเลย โอ้แองแมงหนึ่งตัวครับ สมควรเข้าไปยุ่งมีค้อนไหมเอามาทุบนี่ ดู ตุ๊กแกเผือกนะครับ โอ้โหใส่หางเว้ย เน็ตเข้มกระโดดใส่หน้าด้วย ไปละ สารเวร เดี๋ยวไปเอาค้อนมาทุบซะ อะไรผ่านหน้าแวบๆเมื่อกี้ เอ๊ะ ปีนเอา สามห่วง ลิ้นชัก แม่ลงสาบ วิ่งดิครับ นี่ไงปีนโต๊ะ แล้วก็กระโดดข้ามไป ปีนไม่ได้อีก เราต้องเดินตามร่องเท่านั้นนะครับ เอาอะไรวะ อ๋อมีทางตรงนี้ โอ้โหใครมาวางพาด โอ้ยช้ามาก ปีนปีน ไปดิ ผมเห็นอะไรบางอย่าง มีผู้หญิงท่านหนึ่งมายืนอยู่ตรงนั้นนะครับ
ใครอะ ARAYA ARAYA หรือเปล่า
ไม่รู้แต่มันวิ่งไปแล้ว
ARAYA เดี๋ยว จะไปไหน
ไม่รู้ อ้าวปิดประตูใส่หน้าอีกปะกลับ กลับกัน อ้าวกลับไม่ได้ ขยับไม้ กลับได้เกมก็จบสิเนาะเฮ้ย ยังไม่ทันได้เปิดประตูเลย โอ้โหโรงพยาบาล
เดี๋ยวก่อน ARAYA
เอ้ย มึง ดูเพื่อนมึงไม่ออกเหรอวะ ว้าย โอ้ขึ้นฝ้าอีกประตู ไหนห้องควบคุมไฟ
จริงสิ ตอนม.ปลาย
นี่เหรอ
เธอเคยมีอาการแปลกๆเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย
เป็นไร
ถึงไม่มีใครกล้าเข้าหาเธอนอกจากเรา นี่เป็นเหตุผลที่เธอหายไปใช่ไหม
เป็นไร ไม่รู้อะ พูดคนเดียวเขาจะรู้ไหมล่ะ นี่เปล่า ในห้องไฟอะไร ไม่รู้จักติดป้ายบอกแล้ว เอาตู้ไฟพังๆอ๋อนี่ประตูนี้เปิดได้ นี่แหละมั้ง อะไรอะกุญแจ master key เวทีคอนเสิร์ต ให้ทำอะไรครับ หาฟิว หาฟิว ฟิวมันหน้าตาเป็นยังไง หายากอีกเลย อันนี้คือทาง ห้องนี้เปิดได้แล้ว น่าจะมีของซ่อนอยู่ อยู่ไหน เดินแทรกได้ไหมเดินได้ เสียงอะไรวะ ใครมาเคี้ยวแก้ว อธิบดี สบสย่อมาจากอะไร ใครรู้เม้นบอกเลยนะเร่งออกคำสั่งปิดโรงพยาบาลเหตุไม่ได้มาตรฐาน พร้อมดำเนินการย้ายผู้ป่วย โอเค ใช่หรือเปล่าเฮ้ย เอาติด เอาไม่มีฟิวเหรอ เปิดลิ้นชัก เปิดดูหน่อยดิ ลิ้นชักก็ไม่มีอะไร มุมกล้องแบบนี้เวียนหัวเนี่ย ในนี้ไม่มีอะไรนะ ต้องออกมาทางนี้ โอ้ เจอแล้วหนึ่งอัน เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ กระจกแตกหมด ได้แล้วครับ ฟิวเก่าๆ นี่ทางตันโอ้ยจังหวะหันนี่น่ากลัวมาก กลัวหันมาเจออะไรสักอย่าง เฮ้ยห้องนี้ห้องเก็บอุปกรณ์ก็ต้องควรจะมีฟิวส์ป่ะ เป็นชั้นอะไรบางอย่าง อะไรอะ เอกสารเกี่ยวกับการปิดโรงพยาบาลที่ไม่สามารถอ่านได้ โอเค เขาไม่อยากให้เราอ่าน เราไม่อ่านก็ได้ ห้องเก็บอุปกรณ์อันที่สอง เฮ้ย เจอแล้ว เรียบร้อยครับ ฟิวส์2อัน ไปก็เข้าไปที่ห้องไฟฟ้าที่เดิม ห้องนี้เปล่าวะ โอเค ห้องนี้แหละ มาแล้วจ้า อึ๊บ ดึงคันโยก เอ้ย ไฟสว่าง เอ้ย อะไรวะ ไม่มีอะไรต้องเกรงกลัว อีกต่อไป แล้วไปไหนต่อ ไอ้นี่มันห้อง โอ้ สว่างโร่เลย ห้องอะไรวะ มีโน้ตบุ๊กให้เราไปเล่นครับ กระจก ไม่ใช่โน้ตบุ๊กนี่หว่า ระหว่างการตรวจยามพื้นที่สถานการณ์เรียบร้อยดี เจอไอจิตในตึกเก่าอีกแล้วเหมือนจะขนของบางอย่างเข้าไปด้วย ไอจิตคือใคร ส่วนรามน่าจะเป็น เจ้าหน้าที่โรงพยาบาล นะครับ เปิดได้ยังนี่ โอ้โห โคตรมืด ขนาดเปิดไฟไว้แล้วนะเนี่ย เฮ้ย อะไรอะ ทำไมมืดอะ อ๋อ วาร์ป สำรวจชั้นนี้ สำรวจเพื่อ สำรวจเพื่อ ล่ามือยิงแสกหน้าวิศวกรตายสยองคาแท็กซี่ มีรอยกู้ไปด้วยนะครับ เอกสารแจกฟรีที่ไม่มีอะไร กดไม่ได้ เอาทางนี้ก่อนแล้วกัน เปิดได้ไหมเนี่ย เปิดไม่ได้นะครับ ประตูนี้ โอ้ เก้าอี้วางระเกะระกะ โรงพยาบาลนี้โคตรรกเลย ไม่รู้จักเก็บข้าวของนะครับ ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง แต่ว่า อะไรอะ พบคนแปลกหน้าใต้ตึกเก่ากำลังแลกเปลี่ยนซื้อขายอะไรสักอย่างกับไอ้จิตรายงานหัวหน้าเรียบร้อยแล้ว ไอ้จิตอีกแล้ว ขายยาเปล่า อาจจะเป็นค้ายาในโรงพยาบาลร้างนะ อะไรอีกแล้ว ไม่ให้อ่านก็ไม่ต้องเอามาให้ดูเลยปะ ห้องนี้ล็อก เหลือตรงไหนบ้าง เหลือทางนู้นนะ โอ้ ถังขยะยังดูใหม่อยู่เลย
มาริสา
เฮ้ย ไม่ต้องเรียก ทำเป็นเรียกพอเจอกันก็วิ่งหนี ฮัลโหล หลังจากการปิดตัวของโรงพยาบาลได้ทำการย้ายผู้ป่วยให้กับโรงพยาบาลข้างเคียงญาติผู้ป่วย ไม่พบรายชื่อของผู้ป่วยที่ย้ายมา อ๋อ แสดงว่ามีผู้ป่วยหายนะครับ มีผู้ป่วยหายไม่รู้ว่าเป็นใคร เฮ้ย สาว อุ้ย ประตูล็อกหมดเลยว่ะ อุ้ย
ARAYA เธอจะหนีฉันทำไมอ่ะ
นั่นน่ะสิ แล้วทำมาเป็นเรียก อ้าวหาย เอ้ยพระคุณท่านไม่ตกใจอะไรเลยวะ คือเพื่อนมึงเป็นผีแน่ๆแหละ แต่มึงแบบนิ่งเหลือเกิน
เกลียด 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 ทุกๆคนบนโลกนี้ โลกนี้คงไม่มีใครมาเข้าใจเราจริงๆแล้วล่ะ หน้าพ่อหน้าแม่ยังไม่เคยเห็นเลย
กูก็ไม่เข้าใจ
สายตาที่มองมาที่เรา มันมีแต่ความสงสัย ระแวง
ระแวงดิโอ้โหดูสภาพ
และหลอกลวง ขอให้มันทุกคนตายๆไปซะ
เอ้า
เราอยากจะหนีไปไหนก็ได้ ไปให้ไกล ไม่อยากเจอใครอีกแล้ว เกลียด เกลียด เกลียด
ไม่อยากเจอใครแล้วเรียกกูมาทำไม
มาแลกกับฉันไหม มาแลกที่อยู่กันเถอะ ARAYA
ไม่แลกเว้ย ผีก็อยู่ส่วนผีไปดิ เว้ย อ้าวประตูเปิดไม่ได้วะ ประตูนี้น่าจะเปิดได้ เอ้าเปิดไม่ได้เหมือนกัน แบตจะหมดไหมเนี่ย เฮ้ยประตูนี้เปิดไม่ได้วะต้องไปไหน ต้องไปที่ไหน อ๋อนี่เองขอบคุณที่เปิดประตูให้เรานะ โอ้โคตรมืดอะ โอ้เกมเซฟแล้ว กำลังจะมีเรื่อง อุ้ย เอ้า โดนล็อกซะแล้ว มีใครมาจุดเทียนไว้ไม่รู้ จุดไว้ใกล้คอมด้วยเดี๋ยวก็ไหม้ เอาให้ย่ออีกแล้ว นี่เป็นกล่องเอกสาร เฮ้ยหนังสือพิมพ์อะไรวะ เมียฝรั่งอะไรยังไม่ทันได้อ่าน รับสินไส้จัดฉากฆ่าอดีตผัวไม่จัดวิวาห์ เขาไม่มีเงินหรือเปล่าเพื่อน ไม่เห็นต้องทำรุนแรง
ต้องจัดการ
เฮ้ย
ให้จบ
เสียงอะไรวะ
ก่อนพิธีเริ่มขังวิญญาณ ฆ่า ฆ่า ฆ่าให้หมด
อุ้ย มันทำอะไรอ่ะ โอ้ตรงนั้นมีโครงกระดูก โหตรงนี้กำลังทำเอามีดทำอะไรไม่รู้กับศพ หรือว่าจะเป็น คนไข้ที่หายไปตอนนั้น อุ้ย ต้องใช่แน่ๆ
เฮ้ยมึง
เฮ้ย เฮ้ย อย่า เฮ้ย โอ้ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย พระเจ้าช่วย โอ้มาแล้ว ไม่เห็นได้ไงวะ ได้ยินเสียงเปิดประตู เฮ้ย เปิดไม่ได้ เอาล็อก เอ้ย มีทาง ว้าย เอ้ย ช่วยด้วย เอาทางตันอีก เอา อุ้ย โอ้ ปีนช่องแอร์ หนีรอดหรือยัง เราต้องไต่ช่องแอร์ไปเรื่อยๆอ่ะ ขวาทางตันว่ะ ใช่ไหม อุ้ยอย่าร่วงลงไปนะ โอเคไปทางซ้าย โคตรมืดเลย อู้ อย่า โอ้ยทางตันด้วย โอ้โคตรมืดเลยมองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย ผีช่องแอร์ครับ อุ้ย น่าจะรอดพ้นแล้วนะครับ ขึ้นลิฟต์หนีสบายสบาย บ๊ายบาย เฮ้ย เฮ้ย มาได้ไงวะ มาได้ไง